大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราซื้อจะมาแนะนำตัวสักหน่อยนะคะ เราซื้อชื่อนางสาว chidchanok สะสงคราม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หรือเรียกว่าเหลาซือปังปอนก็ได้นะคะ
像微风的味，它轻轻收回。
บทเรียนที่เราจะมาเรียนกันวันนี้คือ พินอินค่ะ นักเรียนเคยได้เรียนกันหรือยังคะ อ่า ไม่ทราบว่าลืมกันหรือยัง ถ้ายังไม่เคยได้เรียน หรือเรียนแล้วแต่ว่าลืม เราสื่อจะพามาทบทวนค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวในช่วงโควิดเนาะ รอเปิดเทอม เรามาดูกันเลยค่ะ อ่า พินอิน หรือเรียกว่าระบบสัทอักษร ช่วยในการอ่านออกเสียงภาษาจีน เป็นพื้นฐานขั้นแรกนะคะ ที่ต้องเรียนรู้ก่อนที่เราจะเรียนภาษาจีน ไม่ว่าเราจะเรียนมาแล้ว พินอินก็ต้องแน่นนะ นักเรียนต้องเรียนอีกครั้งนะคะ พินอินประกอบไปด้วย สามหัวข้อหลักดังนี้ค่ะ พยัญชนะ สระ และเสียงวรรณยุกต์ ขอไปดูตอนที่หนึ่งกันก่อนนะคะ เรื่องพยัญชนะค่ะ พยัญชนะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน เห็นเป็นตารางนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะพามาอ่านทีละตัว ตัวละสองครั้ง ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือไปด้วยนะคะ ระหว่างที่ดูคลิปนี้ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ จี จี ชี ชี ซี ซี จืจื ชื่อ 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 日日 จื จื ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ อี อี อู อู จบไปกับพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะ นักเรียนต้องหมั่นฝึกบ่อยๆ จะได้ออกเสียงอย่างถูกต้องนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ฟังเสียงแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องจำนวน สิบ ข้อนี้ ซึ่งแบบทดสอบนี้เป็นแบบทดสอบแบบฟังนะคะ โดยแต่ละข้อเราซื้อจะออกเสียงพยัญชนะมาหนึ่งตัว ตัวละสองครั้ง ให้นักเรียนทายไว้ในใจว่าเราซื้อออกเสียงพยัญชนะตัวใด แล้วจะมีเฉลยในท้ายแต่ละข้อนะคะ เรามาลองดูกันว่านักเรียนจำได้กี่ตัว ไปกันเลยค่ะ พัว พัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เนอ เนอ เกอ เกอ เฮอ เฮอ ชี ชี จือ จือ ชื่อ ชื่อ อู อู นักเรียนคะ เราซือยังมีแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ เรื่องระบบสัทอักษรการเรียงพยัญชนะพินอินนี่แหละค่ะ อยู่บนเว็บไซต์เดี๋ยวเราซื้อจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วสามารถคลิกดูคะแนนหรือให้คะแนนส่งไปทางอีเมลของเราได้ อ่า เมื่อทำเสร็จแล้วดูคะแนนนะคะ แล้วส่งมาให้เราซื้อ เดี๋ยวเราซื้อจะบอกค่ะว่าส่งด้วยวิธีใดรายงานตัวด้วยวิธีใด นักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะ สำหรับวันนี้ 再见谢谢大家 ขอให้มีความสุขนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ บ๊ายบายค่ะ
I say, baby, please be my bride tonight. I say, baby, please be my friend for life. Please by my side. 我从刚认识你，慢慢变得成熟。